เอาจะที่ไหน
งอยกให้หน่อย โอ้ยจะยกถึงเหรอตัวแค่นั้น
อืม
ฮะ ยกยังไงอะ
ไม่รู้
ยกถึงเหรอ
ยกไอ้ตรงสีดำๆมายาย
เอาให้ยายยกให้เอาลองดู โอ้ยแล้วยายจะยกไหว <laughs> เอาค่อยๆนะเบาๆนะเอาเลยเบาๆเบาๆโอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลยโอ้ยเยี่ยมมากอย่าล่วงนะ <laughs> อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ เอาดีๆดีๆทำดีๆ อย่าล่วงนะเอออย่าล่วงนะ ทำดีๆ ออกกำลังกายได้กำลังกล้ามแขนตรงนี้ ใช่ไหม อย่าล่วงนะอย่าโดดนะ อย่าโดดทำเรื่อยๆเออนั่นแหละร่างกายจะได้แข็งแรง เหนื่อยยัง
ที่ไหน
เราไม่เหนื่อยโอ้เก่งมาก ลงแล้ว <laughs> ลงแล้วขึ้นใหม่ไหม เอาไปเล่นตัวใหม่ ไปแล้วไปเล่นตัวใหม่แล้ว ตอนนี้ไม่มีเพื่อนเพื่อนเขาหยุดแต่เราก็มาออกกำลังกายบริเวณตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ออกกำลังกายของหมู่สี่หมู่บ้านของเราเนาะ มีทุกตัวเลย มีที่ออกกำลังกายทุกตัวตรงนั้นก็จะเป็น ที่เหวี่ยงก็จะได้ช่วงเอวเนาะที่เด็กน้อยเล่นอยู่ เด็กน้อยนั่ง <laughs> เด็กน้อยนั่ง <laughs> ด้านนู้นเด็กน้อยยืน <laughs> ก็จะมีหลายตัว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นได้กล้ามแขนเนาะแขนที่ห้อยย้อยก็จะได้กล้ามแขน เอาจะเอาลองดูลองดูโอ้ยระวังนะลูกมันไม่ลงมาแล้วเห็นไหมมันติดแล้ว มันติดแล้ว มันต้องดึงข้างนี้ลง มันติดแล้ว อาจจะดึงตรงโน้น ดึงตรงโน้นเหรอ โอ้ยายก็ดึงไม่ถึงอ๋อตรงนี้มันจะได้กล้ามแขนเนาะ
ยายก็กล้าม
มันมีหลายตัวมันมีหลายตัว
มันมีอันนี้มันมีเขาสองฝั่ง
ตัวนี้ก็จะขึ้นปั่น ขึ้นบนนี้เอาขึ้นเอาขึ้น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 เอาขึ้นอะไรลูก
อัน นี้เขาระบายสีมายาย อันนี้เขาระบายสีมาเหรอ
ใช่เขาระบายสีมาลูก
อ๋อ
ขึ้นได้ไหม เอาขึ้นขึ้นเอาเบาเบาเอาขึ้นเอายายจับ
ระวังนะ
แล้วมือจับข้างบนอย่าจับตรงนั้นมือ
หนูชอบเล่นแบบนี้ตลอดเลยยายเนี่ยที่น้องหนู
หนูจับข้างบนได้ไหมเนี่ยมือจับตรงนั้นมันจะหนีบมือไหม
เล่น ไม่ได้น้องต้องจับไอ้นั้นอ่ะหนูจับเป็นไอ้ข้างบนอ่ะ
นั่นแหละถูกต้องจับนั่นแหละจับถึงไหม
หนูต้องสอนน้องไงว่าจับเป็นยังไง
นั่นแหละนั่นแหละเบาเบาเบาๆถ้าเหนื่อยก็ลง นั่นแหละ
ถ้าเหนื่อยก็ลงนะ
ถ้าเหนื่อยก็ลงเบาๆนั่นแหละมาเล่นกับเด็กน้อยพาเด็กน้อยมาออกกำลังกาย
ยายไม่ไปเล่นตรงฝั่งหลังนะ
ไหนตรงไหน
น่ะที่กราฟเล่นอ่ะ
อ๋อฝั่งโน้นเหรอ เดี๋ยวค่อยไปยายถือกล้องอยู่ ตัวนี้ก็ยกได้กล้ามแขนอีกยายยกไม่ไหว
ตรงไหนนะ
ยายยกไม่ไหว ฮะ
ตรงนี้
ตรงไหนลูกตรงไหน ตรงไหน
มันมีอันสองอันเลยยาย
มันมีสองอันแล้วเล่นคนละข้างเล่นคนละข้างเอาเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวค่อยกลับบ้านเดี๋ยวยายไปส่งที่บ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปั่นจักรยานตรงนี้ก็เป็นที่ปั่นจักรยาน ในหมู่สี่ของเราก็คือมีทุกอย่างนะคะทุกคนเดี๋ยวจะลองปั่นให้ดูเนาะ จะลองปั่นให้ดูอุ้ย
ยายยาย
ครับโอ้ยยายยายอุ้ยอุ้ยเป็นยังไงอะ
จะตด
มันจะตกเหรอพอแล้วมั้งพอยัง
พอแล้ว
เอาพอแล้วก็ลง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอายายจับเอาลงลง นั่นแหละโอ้ย <laughs> โอเค
แค่นี้ เล่นอะไรก่อนเล่นในนั้นเล่นพี่แก้ม
แค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวดูหลานก่อน
พี่ก้าม